สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 13 วันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ นะครับวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์ ก็มีสมาชิก อยากจะชม ลูกของไอ้เจ้ากัปตันแจ็คนะครับ ที่ตีไว้ที่จะเตรียมแข่งสายใต้นะครับ ก็ตามใจ FC นะครับอยากชมก็ ทำให้ชม นกมันยังไม่ค่อยสวยนะช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังขนกำลังเปลี่ยนถ่าย นะครับ ก็มีสมาชิกอยากจะชมใบปีกชม รูปร่างชมตาก็เอาดูแบบคร่าวๆนะครับ ยังละเอียดไม่ได้ นะครับเพราะว่าตอนถ่ายนี่ก็ถ่ายคนเดียวถ่าย กล้องคนเดียว ไม่มีใครช่วยจับนะครับ เริ่มจากตัวแรก 48937 นะครับ ชมแบบ คร่าวๆหยาบๆก็แล้วกันนะครับอย่าไปอะไรมากมาย นะครับ ให้ดูรูปร่างหน้าตา นะครับใบปีก ตัวนี้ออกตาเหลืองเหลืองขุ่นๆครับ นี่คือใบปีกนะครับ ส่วนรูปภาพนิ่งถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพนิ่ง แต่ละตัว นะครับ เห็นไหมครับใบปีก ถ้าหันหลังให้กล้องเรามันก็จะ คนจับนกมันก็จะไม่มองเห็นหน้าจอนะครับก็เอาแบบทะแยงทะแยงก็แล้วกันนะ นี่คือใบปีก ลูกเจ้ากัปตันแจ็ค แม่คือ21115 21115รูปร่างแน่นดีนะครับ ตัวนี้ข้างนี้มี สีขาวย้อยใต้ตานะครับ แล้วก็ มีแด่นแต่แด่นไม่เยอะแด่นที่หน้านิดเดียวแด่นขาวนิดเดียว นะครับ ตัวนี้ออกสีเทามอมอ นะครับ เทามอมอนี่ก็มาจากไอตัวที่หนึ่งพิษณุโลกแหละ ถ่ายทอดพันธุกรรมมา ครับ ตัวต่อไป เป็นสีเทาสว่าง มีเทาสว่างอยู่ตัวเดียวนะครับคือ 47583 ครับ เทาสว่าง ปีนี้ ปกติพ่อออกมาเนี่ยลูกกับแจ็คเนี่ย <coughs> ตัวเมียตัวเดิมเนี่ย แข่งสายเหนือก็แข่งไปก็หายไปเรื่อยๆออกตาสีเงินหมดเลย ตาเหลืองไม่มี มาปีนี้ออกตาเหลืองนะครับก็จะดูที่จะเป็นยังไง ถ้าไม่ใช่เรื่องไม่มีผลงานก็จะต้องเปลี่ยนตัวเมียนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาสว่าง เมื่อห่วง 47583 นะครับ ปีนี้พ่อมาแค่2ครอก นะครับ ตาเหลือง ใบปีก ดูทั้งนอกทั้งในนะครับใบปีก นี่นะครับ ครับต่อไปเป็นตัวที่3 ตัวที่สามนี่พี่ตื่น ครับ ตอนโฮมลูกนกนั่น ไม่ยอมเข้ากรงวนไปวนมาค้างคืนอยู่คืนนึง นะครับ ตัวนี้แดดเยอะหน่อย ตัวนี้ออกตาสีออกเงินเงินนะ จะเหลืองก็ไม่เหลืองเงินก็ไม่เงิน ออกสีกักกัก นะครับ เงินอมเหลือง แต่น่าจะฟันธงว่าเป็นตาเงินตัวนี้ เจ้าหน้าแด่นตัวนี้ กำลังถ่ายขนไม่น่าดูเท่าไหร่ นะครับไม่หล่อไม่สวย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย ไม่ปีก ถ่ายในกรงนะครับถ่ายกลางแจ้งไม่ได้ไม่มีใครช่วยจับแล้วก็อีกอย่าง กล้องเนี่ยถ้าโดนแดดมากๆมันจะ error มันจะดับ ก็ตั้ง auto มาไว้ กล้องของ Samsung Note 8 เนี่ย ถ้าถ่ายกลางแดดได้พักเดียวเองเครื่องมันจะดับ เครื่องร้อน นะครับ ครับตัวสุดท้ายเป็นตัวที่4นะครับ กำลังถ่ายขน ตัวนี้ที่เล่าให้ฟังว่า ตอนทำวัคซีนน่ะ เจอคอเวอะนะครับ คอเวอะวะ เป็นรูปปากฉลาม ครับคือลักษณะน่าจะชนหลายวันละ 2-3 วันละแผลคงจะเย็บติดยากนะครับ แต่เราก็ต้องเย็บเพื่อให้แผลมันเข้ารูปเข้าทรงนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า 2-3 วันนี้แผลมันจะติดยากแล้วล่ะ ถ้าจะให้ติดเนี่ยจะต้องแต่งปากแผลคือจะต้อง ต้องเปิดปากแผลต้องเปิดริมแผลแหละ ต้องเอากรรไกรตัด ขอบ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  เหมือนชายกางเกงอะนะ ตัดให้มีเลือดให้มีเนื้อสดๆแล้วก็ ทำทั้งสองด้านเลย ต้องเย็บติดกัน ก็มันจะทำให้นกเจ็บขึ้นอีกอ่ะก็เลยไม่ทำ นะครับทำแค่นิดๆหน่อยๆแค่ เอาไว้ครีม กัดริมผิวกัดไม่ทั่วหรอกกัดนิดๆหน่อยๆ ติดก็ช่างไม่ติดก็ช่างแต่อย่างน้อยแผลมันก็จะ ดึงเข้ามาได้รูปเดิม บาดแผลเข้ารูปเดิมแต่ถ้าเราไม่ทำแผลมันจะอ้า นะครับ หายยาก แล้วก็นกมันจะติดเชื้อติดอะไรเราก็ไม่รู้ แต่การเย็บแผลที่แผล เกิดขึ้น 2-3 วันแล้วเนี่ยเรามาเจอเนี่ย เราสามารถใช้แอลกอฮอล์ นะครับ ใช้แอลกอฮอล์ เช็ดแผลทำความสะอาด ฆ่าเชื้อได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่หวังผลเรื่องการเย็บว่าจะติดหรือไม่ติดแล้ว โอกาสที่จะติดมันก็มีน้อย แต่เราจะดึงรูปแผลให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเย็บแผลสด อย่าใช้แอลกอฮอล์อย่าใช้ยาแดงล้างแผลทาแผล นะครับแต่ถ้าเป็นแผลที่มันแห้งกรังเนี่ยมันชนมา เกิน1วันเนี่ย2 วัน 3 วัน 4 วันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องล้างแผลล้างหลายเที่ยวแต่ล้างด้วยแอลกอฮอล์ให้มันกัดผิวแผลที่มันเปิดอะกัดให้มันสะอาดให้มัน เหลือแต่เนื้อแดงๆแล้วเราก็ดึงหนังมาก็ อย่างที่ว่าถ้าขยันหน่อยก็ขลิบริมแผลซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เย็บติดอย่างนั้นอาจจะมีโอกาส แผลติดสมานกันได้นะครับแต่นกคุณเสียขี้เกียจ กลับมา ทั้งฉีดยาทั้งเย็บนกด้วยก็เอาแบบคร่าวๆคือเย็บให้แผลเข้ารูปเฉยๆนะครับไม่หวังผล เรื่องจะติดหรือไม่ติด ก็เป็นสี เทาปีกขาวที่ตื่นตัวนี้ออกตาเงินเหมือนกัน ครับแต่เงินไม่ชัดเท่าไหร่เงินออก มีเหลืองปนนิดนิดไม่เยอะนะครับตัวนี้ที่ตื่น ในหัวดอก ไอหัวดอก น่าอยู่ตัวผู้ ชุดนี้น่าจะได้อย่างเราสองตัวนะตัวผู้สองตัวเมียสอง เส้นสี่แล้ว ตัวนี้คอกแรก อย่าแก้ตัวสายใต้สายเหนือวัดอะไรไม่ได้เลยสภาพอากาศแย่ ปีนี้สายใต้ เสป๊อกน่าจะชอบตัวนี้แหละเพราะว่าเป็นนกตามสเปคเขา แจนกอนโดแล เท้าปีกขาวแล้วก็ขี้ตื่น ตัวนี้เข้าตำรานะครับเข้าตำราเสป๊อกนะ ใบปีก นี่ครับใบปีก ถ่ายยากใบปีกเนี่ย จับยากมันไม่มีคนช่วยจับนกนะครับ ก็เอาแบบดูกันแบบ ตามมีตามเกิดก็แล้วกัน นะครับ ละเอียดไม่ได้ ลูกนกปีนี้แข็งแรงนะก็โอเค พอได้ กัปตันตอนนี้ว่างงานอยู่ เอาไว้เป็นตัวเสริมเผื่อนกที่เข้าคู่ไปพัทยาเนี่ย หากว่ามัน มีบางคู่เนี่ยมันไม่ไข่ มีปัญหาเนี่ยก็จะเอากัปตันแจ็คเนี่ยเสริมเข้ามานะครับ จะหาคู่ตัวเมียตัวไหนก็ได้หาไม่ยากหรอกเสริมเข้ามา นกอะไรก็ได้ที่จับเข้าคู่ที่มัน เราดูว่ามันเข้าท่านกของเราเองเนี่ย ประวัติมันจะชัวร์ ไม่มีผลงานก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเป็นนกคนอื่นมาเข้าเนี่ย ระวัง เสร็จ ถ้าถูกหลอกมาด้วยตายเลย นะครับ ฉะนั้นนกเนี่ยเวลาเราให้ใครหรือว่าใครให้เราเนี่ย เราดูคน เป็นคนประเภทไหนคนจริงใจเราก็ไม่สบายใจนะครับ ถ้าให้ด้วยความจริงใจเนี่ยสบายใจทั้งสองฝ่ายผู้รับผู้ให้ นะครับ ก็ไม่รู้แผลจะติดไหมนะตัวนี้แต่ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ แผลเข้ารูป ให้ดูอีกครั้งแผลนะครับ ไม่รู้ไปชนที่ท่าไหนเกี่ยวที่ท่าไหน แล้วไม่เห็นด้วยนะหลังจากเกี่ยวเนี่ยไม่เห็นตอนไหนรู้ไหม ตอนฉีดยาแหละ ตอนจะปักเข็มอ้าวเฮ้ยคอทำไมเป็นอย่างนี้วะเวอะวะ มันเฉียวแล้วมันขนมันปิด นะครับ ตัวนี้ 47571โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะมีภาพนิ่งลงให้ชมในกลุ่ม นะครับ ใครที่ดูแล้วยังไม่เข้ากลุ่มนี่ก็อาจจะขาดภาพดีๆอีกหลายภาพนะครับ ภาพนิ่งภาพอะไรเพราะดู YouTube อย่างเดียวมันก็ยังไม่ครบ ถ้าอยากจะดูครบก็เข้ามาในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะให้ ID Line ไปในวิดีโอนี้ โอเคนะครับ